สวัสดีทุกคนด้วยครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปหวดแพ็กกันอีกเช่นเคยนะผมแล้วก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าตั้งแต่มันอัปเดตมานะผมตอนนี้แพ็กเนี่ยจะมีการจำกัดตัวอะไรมากขึ้นนะผมเอาจริงๆมันวุ่นวายขึ้นมากฮะโอเคทุกคนมาแล้ววันนี้มีแพ็คโอ้โห เรียงคิวเรียงคิวสามแพ็คครับผมทุกคนแต่ว่าขอเช็คตัวก่อนอันนี้แพ็คแรกฮะ Clock and Conquer นะผมว้าว ของดีของดีครับผมทุกคนว้าวได้รับลุ้นรับ regen สองบาเกเฮ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะเลยนะแล้วก็ regen สามเมโทโพนะผมอันนี้ซอง สามหมื่นห้าพัน เลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ว้าว เจ ดับเบิลยู สามหมื่นห้าพัน ถึงจะซื้อได้นะผมตัวกลางนี้แล้วก็เพเดอร์เพรักสามจิ๋วสามเจ๋ว สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอื่นไม่ต้องพูดถึงอะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาจริงๆนะบาเกเฮนี่มีสิทธิ์ลุ้นรับเลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแพ็คนี้ดีมากครับผมยังไม่จำกัดบังคับตัวเฮ้ยบังคับดิใช่ไหมใช้โอเคใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำสามตัวนะผมสี่แมตช์ด้วยกันแล้วก็แพ็คอื่นพี่ไม่น่าจะตบนะผมอันนี้มันบังคับตัวว่ะ โอ้โหมีสิทธิ์ลุ้นรับ regen สองแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ตีครับผมทุกคนใครอยากตีก็ได้นะเหลือเวลาหนึ่งวันบังคับตัว โอ้โหตัวว่าแล้วตัวว่าแล้วบังคับตัวนี้ครับผมเดี๋ยวนี้มันก็ดีหน่อยครับผมมันบอกเลยถือว่ามันบอกเลยครับผมว่ามันคับใช้ตัวอะไรนะแต่ว่า ไม่ตีจริงๆคือมันได้ตัวแบบโอกาสน้อยมากแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งนะสวอมคิง โอ้มีสิทธิ์ลุ้นรับ regen สองแค่ สองเปอร์เซ็นต์ อีกแยะ โอเคบังคับใช้จูราสสิกสามตัวไม่มีปัญหาครับผมนี่เอาแพ็คนี้แล้วกันครับผมแพ็คเดียวพอเพราะมันสี่แมตช์ครับผมบังคับใช้ครึ่งบวกครึ่งน้ำสามตัวถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม อยากได้ regen สามอ่ะหรือให้บาเกเฮก็ได้นะบาเกเฮก็ได้โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวนะครึ่งบวกครึ่งน้ำสามตัวโอ้ชีวิต คือถ้าให้พี่พูดจริงๆนะ แพ็คนี้ก็คือหนัก <laughs> ก็คือหนักเลยนะเดี๋ยวนะเฮ้ยมันได้เหรือวะ ต้องใช้เพเดอร์เพจลักตลอดเหรอโอ้โหโอเคเดี๋ยวค่อยใช้แล้วกันป้าจัดครับผม แต่ถ้าไม่ใช้เพเดอร์เพจลักเราจะเพเอาหน้ามามี่ พี่ว่านะแพ็คเนี่ยจะไม่ยากถ้าเกิดมีสามจิ๋วครับผมแต่พี่จะลองให้ดูว่าเฮ้ยถ้าไม่มีสามจิ๋วเนี่ยจะเล่นประมาณไหนครับผมแต่เอาจริงๆแล้วว่าค่าพลังมันต่างเกิน ดูดิค่าพลังคือเลือดไป ห้าพันเจ็ดร้อย นะไอตัวกลาง แปดพันเก้าร้อย ตัวท้าย หกพัน กว่าแล้วดูฝั่งพี่ดิ คือ damage ก็ใกล้เคียงกันนะแต่โหพลังมันไปไกลเกินอ่ะ มันไปไกลเกินอ่ะโอ้โหแล้ว เก็บชาร์จซะด้วย โอ้โหตัวก็โหดกว่าตั้งเยอะเพื่อนโอ้โห ตัวก็โหดกว่าตั้งเยอะแต่เก็บชาร์จว่ะเฮ้ย ใจมันสู้จริงๆว่ะ โอเคแล้วล่วงแล้วโอ้โหเมโทดอนตุ๊กแกลูกพ่อไปก่อนซะแล้วมาแล้วครับผมโพโตมาแล้ว โอเคเราต้องเก็บพวกตัว damage เยอะๆก่อนนะ ไอ้นั่น damage หนึ่งพันลงมาปุ๊บโอเคได้อยู่มั้งไป นอนบับบักเรียบร้อย และมาครับผมเซมอลมาแล้ว เอาจริงๆนะพี่จะใช้พวกสามชีวิตมามันจะง่ายขึ้นมากครับผมแต่นั่นแหละ เราต้องลองให้เพื่อนๆดูก่อนเอาแล้วไม่ตบอย่างนี้ เอาไงดีวะเนี่ย พี่โตเก้หัวทุยต้องแทงก่อนละ พี่โตเก้หัวทุยต้องลงมาแทงก่อนแล้วเพราะว่าไม่ไหวจริงๆ ให้น้องโพโต ให้น้องโพโตเก็บแล้วกันเพราะว่า damage เยอะครับผมแล้วดูดิ แล้วทุกคนดูมันชาร์จดิดูมันชาร์จดิครับผมทุกคน โอ้โหตบท่าไม่ตายใส่ตูเลยเออก็ดีก็ดีแต่หมดดิบับโอเคทำดีแล้วพี่ตุ๊กเคหัวทุยมาละครับผมโพโตมาแล้ว ต้องใช้โพโตจริงๆครับผมเพราะงั้นไม่ไหวนะฮะ โอเคไป นอนบับบักเรียบร้อย และมาดิโพมาแล้วโอเคเหลือแกตัวเดียวแล้วเหลือแกตัวเดียวแกจะทำอะไรได้ คือไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายของเขาเลยโอ้โหแล้วเก็บแบบนี้อย่าอย่ามากันใส่หน้าดูนะอย่ากันนะไป นอนโอเคกันหนึ่งเจ็บเจ็ดอีกแล้วบัก เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผมโอ้สวยงามครับผม โอ้โหประเมินมาสวยจริงๆครับผมประเดิมได้สวยมากรอบแรกมาเข้าสู่รอบที่สองจัดมา โอ้ ตูไม่เอาสามชีวิตไปสู้แล้วตูจะสู้ยังไง ทุกคนครับผมแล้วดูดิเพียเดอร์เพียดมันเลือด เก้าพัน โอ้โห มหาเทพกอโก้ยังไงก็ต้องชุบชุบรอเลยตูชุบรอเลยเอาจริงๆโอ้น่าเกลียดเกินครับผม เก้าพัน เลยนะเว้ยมันไปยังไงวะเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยปะปะจัดครับผม คือบางทีมันก็น่าเกลียดก็ให้มันโพประมาณปะวะไปแล้วโหเลือด เก้าพัน แล้วใครจะไปตีมันเข้าวะแล้วตีนะเว้ยไอ้พวกเนี้ยตีก็ต้องท่าไม่ตายด้วยนะต้องใช้ท่าไม่ตายตบมันเท่านั้นถึงจะเข้า ไม่งั้นคุณก็ต้องตบทีละหนึ่งละสองละสามอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพจเตอร์เพจตูทำงานก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันสองมา เนี่ยแล้วทีเนี้ยโอ้โหแล้วยังไงต่อพี่ก็ต้องใช้เพเดอร์เพจแทงปะวะคือถ้าไม่แทงอ่ะก็ไม่ได้แล้วปะตัวอื่นมันจะไปแทงยังไงอ่ะ โอ้โหแล้วตบสาม แล้วพี่เขาตบสามครับผมทุกคน แสดงว่าเหลือหนึ่งถูกไหม รอบหน้าจะมีห้า เก้าร้อยโอเคกันสาม โอ้โหตุกาแล้วว่าชาร์จ คือพี่พี่คิดไว้เลยนะเว้ยว่าแม่งชาร์จแน่นอนชาร์จแน่นอนแล้วมันก็ตาม step ครับผมเนี่ยถ้าเมื่อกี้นะพี่ไปชาร์จปุ๊บเปลี่ยนไปชาร์จไม่กันหมดนะพี่ตุยเลยเนี่ยตอนนี้ตุยแล้ว โอ้โหดีนะดีนะ ยังได้อยู่โอเคโอเคมาเพชรเบชรักลงสนามก่อนลูกพ่อ หนูต้องชาร์จละ รอบนี้หนูต้องชาร์จไปก่อน ไอ้นี่มันมันเหลี่ยมแล้วมันไปแล้วเลือดเก้าพันแล้วโอ้โหแล้วตบสี่ใส่เลยครับผมเรียบร้อยบัก โอเคเรียบร้อยทำดีแล้วเพชรเพชรลูกพ่อมาแล้วครับผมหนึ่งคิวของเพชรโทมาแล้วโอ้โหวันนี้งานหนักฮะเนี่ยทุกคนถ้าจะตบไอ้พวกสามชีวิตอะคือต้องทำให้ตายเท่านั้นฮะหรือว่าทุกคนจะตบทีละหนึ่งละสองก็ได้แต่คิดดูถ้าตบทีละหนึ่งละสองอะโคตรเหนื่อยถูกไหมแต่ถ้าตบถ้าไม่ตายอะ ทีเนี้ยพี่ก็ไม่เหลือแต้มแล้วเนี่ยแต้มหมด ว้าแต้มหมดแล้วทำไงต่อบับบับบับเรียบร้อยเนี่ยต้องใช้ถ้าไม่ตายมันถึงจะตายอ่ะโอ้โหแล้ว เอ ไอ เอามาเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบบ้าหรือเปล่า โอ้โหแล้วตอนนี้ครับผม เอ ไอ ตบแค่หนึ่ง คือมันไม่เหลือแต้มแล้วไงพี่ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วอะ แล้วคือมันชาร์จหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือมันกันก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหปกติเห็นชาร์จ เดี๋ยวนะ step step ไอ้พวกเนี้ยทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่ามันชาร์จเจ็ดชาร์จแปดชาร์จเจ็ดชาร์จแปดแล้วอยู่ดีๆ what อยู่ดีๆคุณมากันสาม นี่จะบอกว่าไม่เหลี่ยมไม่เห็นคือมันเห็นแต้มตัว โอ้โหถ้าบอกไม่เหลี่ยมนี้มันใช่ไหมครับผมทุกคนก็คิดดูว่า step มันคือชาร์จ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 อยู่ดีๆรอบสุดท้ายอยากจะกันซะงั้นโอ้โห โอ้โหตูจะทำไงล่ะทีเนี้ยจะเล่นยังไงล่ะ คือเมื่อกี้มันจะชนะอยู่แล้วเว้ยมันจะชนะอยู่แล้วอะแต่แบบโอ้โหเจอสถานการณ์งี้ เครียดเลย คือยังไงต้องใช้มหาเทพกอโก้เหรอ ปะจัดครับผม พี่คิดอะไรไม่ออกแล้วตอนเนี้ย คือมันเหลี่ยมอ่ะมันเหลี่ยมแบบเออมันเหลี่ยมอ่ะตัวก็โหดกว่านะเว้ยตัวก็โหดกว่ายังจะมาเหลี่ยมอีกโอ้โห สุดจริงๆอ่ะพี่ถึงบอกไงพี่ไม่ได้แพ้ความโหดนะพี่แพ้ความเหลี่ยม <laughs> โอเค ค่าพลังของเพชรเดอร์เพจลัก ค่าพลังเท่ามหาเทพกอโก้ตัวเลยเลือดเท่าโอ้โหเลือด เก้าพัน อ่ะ บ้าเลยไหมบ้าหรือเปล่าเนี่ย ต้องคิดดีๆอ่ะคือมัน โอ้โหแล้ว <laughs> ตบหนึ่งทุกคนครับผมลงมาตบหนึ่งฮะ แล้วยังไงต่ออ่ะ โอ้โห แล้วมันตบหนึ่งแล้วพี่จะทำอะไรได้วะโอ้โหกันหนึ่งด้วย เดี๋ยวนะรู้ว่าตัวเป็นสามชีวิตเลยตบหนึ่งเหรอ โอ้แล้วทีนี้ตบห้า <laughs> พอกันสี่ตบห้า ฮะพอกันสี่ตบห้าพอไม่ไม่กันมันตบหนึ่งโอ้โห สุดจริงๆเลยครับพี่ สุดจริงๆเลยครับพี่โอเค โอ้โหยังกันรู้ว่าตัวมีกี่แต้มตัวเหลือกี่แต้มกันสี่ตบห้าพอไม่กันตบหนึ่ง มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงวะ เดี๋ยวนะถ้าพี่ตบเจ็ดไปปุ๊บนะทุกคนถ้าพี่ตบเจ็ดไปปุ๊บนะ มหาเทพกอโก้เหนื่อยเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่ตบเจ็ดไปใช่ไหมมันก็สกิดแค่หนึ่งครับผมตัวสุดท้ายคิดตามกันนะตัวสุดท้ายมันจะสกิดพี่แค่หนึ่งเลยแล้วก็โพโตตายปุ๊บมันจะเหลือสามแต้มแล้วก็จะเข้าสูตรเดิมเพราะพี่ไม่เหลือแต้มพี่จะมีสี่แต้ม แล้วมันจะกันสามถ้าพี่ตบไปสี่นะมันจะกันสามแต่ถ้าพี่กันมันจะชาร์จเจ็ดเพื่อที่จะตบมหาเทพกอโก้ให้ตุยถูกไหมอ่าเราคิดเป็นสองทางครับผม คิดเลยนะอ้าวนั้นเปลี่ยนตัว <laughs> อย่าเก็บนะใช่ไหมมาเปลี่ยนมานะ โอเค ชอบนะใช่ไหมเก็บเนี่ยชอบนะใช่ไหม คราวนี้แหละตูจะให้เพเดอร์เพจไปตัวท้ายนี่เป็นการแก้เกม <laughs> ไดโนเสาร์ฮีโร่เฉิดฉายบับบับบับเรียบร้อยเห็นไหมคือถ้าไปเมื่อกี้ปุ๊บนะมันจะมีความเสี่ยงแบบแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะที่จะแพ้ แต่แบบนี้ไม่เสี่ยงครับผมมันจบแล้ว สุดยอดโพโตโพโตโคตรสุดยอดอ่ะจริงๆเห็นไหมเปลี่ยนตัวเลยบังคับเปลี่ยนเลยมารามหาเทพกอโก้มาแล้วแล้วถ้าพอพี่ใช้แผนนี้ปุ๊บเห็นไหมมหาเทพกอโก้มีแปดแต้มทันทีครับผมใช้ท่าไม่ตายได้โดยที่ไม่ต้องมาเสี่ยงอะไรเลยโอ้โหชนะแบบใสๆว้าว ฟับฟับฟับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผมโอ้สวยงามครับผม โอ้ถ้าไปตาม step step แรกที่พี่คิดน่ะคือมันเสี่ยงมากครับผมเพราะว่าแต้มจะไม่เหลือไงแล้วเจอเหลี่ยมได้ด้วยรอบสามจัดมา แล้วเจอเหลี่ยม เอ ไอ อ๋อมันเป็นโรคอะไรวะ เออ เอยแล้วตูจะทำยังไง เงินเกี่ยวตูต้องมาเสียเดี๋ยวแล้วตูตูไม่ได้ regen สามนะวันนี้นะคอยดูเถอะ โอ้ต้องใช้แผนเดิมเหรอแผนเดิมเหรอ ถ้าเอาตัวอื่นน่ะยังไงก็ไม่ได้ครับผมถ้าไม่พลิกตัวกลับมานะเมกาโลเมกาโลรอบนี้เมกาโลต้องลงว่ะ แล้วรอบสุดท้ายล่ะรอบสุดท้ายเราค่อยเอาชุบ ชุบเหลือสองด้วย ทำไมมันใช้ตัวเยอะจังวะวันเนี้ย โอเคปะจัดครับผม โอ้ทำไมแพ็คนี้มันใช้ตัวเยอะจังวะ <laughs> นี่พี่ชุบสองรอบอะเนี่ย โอเคสูตรเดิมครับผม มันต้องสูตรเดิมฮะแล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาให้โปโตเปลี่ยนมันจะ easy win มากครับผมมันจะไม่ต้องมาเสี่ยงว่าเฮ้ย เอ ไอ มันจะเหลี่ยมกันหรือเปล่ามันจะชาร์จเจ็ดหรือเปล่าหรือมันจะกันสามหรือเปล่าใช่ไหม ให้โพโตเปลี่ยนเลยครับผมวันนี้ เอ็ม วี พี main หลักนี่ต้องบอกเป็นของโพโตเลยนะแต่เพเดอร์เพจลักถ้าไม่มีเขาก็ไม่ได้เหมือนกันทุกตัวนี่ เอ็ม วี พี หมด เพราะว่าเพเดอร์เพจลักเนี่ยมันต้องเห็นไหม มันต้องชาร์จครับผมมันต้องอยู่แทงให้ได้อะ ถ้าไม่มีสามชีวิตนี่ก็คือจะเล่นยังไงพี่ยังคิดไม่ออกเลยพูดจริงๆนะ จะไปชนะมันยังไงถ้าถ้าทุกคนไม่มีสามชีวิตอะ เอาจริง ทำแพ็คอะไรมาไม่เผื่อผู้เล่นใหม่ตูเลย <laughs> ถูกก็ไม่ใช่เจ้าของเกมเข้าใจไปเพื่อนเฮ้อเฮ้อเจ้าของเกมนี่พี่พูดถึงเจ้าของเกมอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่เจ้าของเกมแล้วมาทำอย่างนี้โอ้โหตูก็อุตส่าห์รีวิวด้วยกัน เราก็เดินไปด้วยกันโอ้ทำกับเพื่อนตูยีได้ไงโอเค มันหมดแล้วใช่ไหมมันหมดแล้วใช่ไหมโอเคเปลี่ยนครับผมมาเมกาโลซีเวียลงก่อน เปลี่ยนครับผมเพราะว่าเราจะแทงได้เยอะ อ่าเมกาโลซีเวียมันจะแทงได้เยอะเดี๋ยวเราค่อยสลับเพเดอร์เพจลักขึ้นมาโอเคบับเรียบร้อย และมาเพเดอร์เพจลักมาอีกแล้วคือได้ตบทีละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งไปก็ทำได้นะผมทุกคนทำได้ แต่ไม่ทำให้ดู ทำได้แต่ไม่ทำให้ดูเพราะทุกคนเห็น เอ ไอ มันทำไหมมันไม่ได้ตบเลยนะมันตบทีละนิดละหน่อยละนิดละหน่อยครับผมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะกันสองหรือมันจะไปกันหรือมันจะชาร์จใช่ไหม เสี่ยงมากครับผมทุกคนโอเคเฮ้ยแล้วเพชรเพจชุบชีวิตเอาเรียบร้อยโดนโดนงานหนักตัวบอกแค่นี้เลยเพชรเพจรัก เฮ้ยตัวปลอมฝั่งนู้นน่ะเรียกตัวปลอม โอ้แล้วตบสี่แบบนี้ โอเคเรียบร้อยครับผมเฮ้ยรอบนี้ไม่ต้องใช้โพโตเปลี่ยนก็ได้นะเนี่ย มาโพโตลงสนามมาแล้วเพเดอร์เพจ เนี่ยทุกคนจริงๆพี่ตบเจ็ดได้เลยนะ เพราะว่ายังไงก็ชาร์จได้สบายอยู่แล้วถูกปะเออนั่นก็ตบไปเลยตบไปเลยหมันไส้โพโตหมันไส้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วโพโตหมันไส้บับบับบับเรียบเรียบร้อย โพโตบอกหมันไส้มานานแล้วมาละอุ้ยมาแล้วอุ้ยมีสี่จังหวะนี้มีสี่มีสี่แล้วยังไงมีสี่ตบสองครับผมโอเคสวยงามพี่ไม่มีแต้มอยู่แล้วและเอาละเพชรเดอร์เพียรักโล <laughs> ชุบอีกแล้ว ชุบอีกแล้วเจ็บจี๊ดไปดิ เอ ไอ เจอแบบนี้ก็เจ็บจี๊ดไปดิ ชุบสองรอบติดอ่ะ โอ้โหสุดจัดสุดจริงเงี้ย และโอเคมีห้า จังหวะนี้มีห้ามีห้าโอ้โหมีห้าตบสาม มีห้าตบสามเหลือสองใช่ไหม มันไส้เหลือเกินยังจะเหลืออีกมาลาเมกาโลซีเวียมาแล้วแล้วก็ไป นอน ว้า ปับปับปับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สามครับผมสวยงามเกียบผม โอเคแหละถ้ามันมีตัวประมาณนี้มันก็ได้มันก็ไหวรอบท้ายจัดมา ก็ถึงบอกไงทำอะไรไม่เผื่อผู้เล่นใหม่ตัวเลยโอเคทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้ได้เสียผมเพเดอร์เพจมาตัวเดียวพอไม่ต้องชุบต่อ ได้ มันได้จริง <laughs> พามี่มัน มันได้จริงเหรอแบบเนี้ย ไหวเลยโอเคปาจัดครับผม ทำอะไรอ่ะไม่ค่อยเผื่อความเหลี่ยมของ เอ ไอ นะพี่เนี่ยพี่บ่นตัวเองเนี่ยแหละทำอะไรไม่ค่อยเผื่อความเหลี่ยม เอ ไอ เลย ปะมี่เลือกตัวเนี่ย ถ้ามันเอาแต่จริงๆแล้วทุกคนก็พี่ไม่อยากชุบให้มันเปลืองไงแล้วทุกคนก็เห็นอยู่ใช่ไหมครับผมว่าตัวมันหมดแล้วนี่คือตัวที่เก่งที่สุดในแถวแล้วเพราะว่าตัวอื่นมันรีไง <laughs> ตัวอื่นมันรีไงก็เหลือไอ้สองตัวท้ายเนี่ยแหละเก่งที่สุดแล้วโอ้โหแล้ว เอาแล้วความเหลี่ยมมาแล้วความเหลี่ยมจงเจริญความเหลี่ยมจงเจริญโอ้โหเก็บห้าซะด้วย โอเค เพื่อปั๊บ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 บักเรียบร้อยทำดีทำดีมากเพชรเพจลูกพ่อมา และเอาส่งริโพลงสนามมาแล้วริโพเก็บไปหนึ่งตัวก่อน ริโพเก็บงานไปหนึ่งตัวก่อนครับผมแต่ยังไม่ให้ตุยแต่ยังไม่ให้ตุยต้องอยู่ช่วยกันก่อน ไป นอนบับเรียบร้อยยังไม่ให้ตุยครับผมต้องอยู่ช่วยงานกันก่อนและมาเมโทโพหูยเมโทโพไอตัวนี้นี่ไอตัวนี้นี่เออ เจ ดับเบิลยู สามหมื่นห้า เจ ดับเบิลยู โอ้ยแล้วตบ <laughs> ตบแบบนี้สวยงามสวยงามดิโพเก็บสอง ดิโพวันนี้เก็บสอง บ่ายนอนโอ้นอนสองบับเรียบร้อยนอนคู่ไปดิและตัวสุดท้ายเป็นคอมมอนแต่ ค่าพลังแล้วจะสูงเหลือเกินนะเออเลเวลนี่ไปพันสองเลยนะ โอ้โหเรียบร้อยทำดีบ้านดิโพลูกพ่อมาแล้วโอ้ยเป็นลูกเพจชุบอีกแล้ว <laughs> ถูกใจจริงๆชุบอีกแล้วชุบอีกแล้วเพเดอร์เพจเพเดอร์เพจอย่างมันไส้ครับผม มันเหลือเท่าไหร่อ่ะมันเหลือหนึ่งป่ะปามี่เพื่อไม่ให้พลาดมันเหลือหนึ่งป่ะเหมือนมันจะเหลือหนึ่งนะพี่ว่า เฮ้ยตบไปเลยปามี่อย่าอย่าเล่นอย่าเล่นอะไรแผงๆโอ้ยตอนแรกพี่จะให้เพเดอร์เพจเป็นตัวปิดบับเรียบ <laughs> ถ้าเพเดอร์เพจปิดแล้วตีไม่เข้าดีจบเลยนะ โอ้โหคิดอะไรแผงๆแบบชั่ววูบชั่ววูบโอเคทุกคน แพ็คนี้ยากจริงๆสำหรับพี่คือมันยากจริงๆอะถ้าใครไม่มีสามชีวิต พี่ไม่รู้ว่าจะช่วยแก้เกมยังไงเลยความคิดของพี่คือมันแบบมันเหลี่ยมด้วยอ่ะเออมันตัวโหดกว่ามากๆไม่พอยังจะเหลี่ยมด้วยและโอเครีเจนสามพี่เห็นในยังไม่เปิดซองพี่เห็นแบบขอบขอบเลย <laughs> ขอบขอบเลยจันมา โอ้โห โอ้โห โอ้ ว้าวว้าว โอ้โหเป็นไงอะขอบขอบโอ้โหนึกว่าตาทิพย์เด้อทุกคน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมโอ้โหใครได้ยินดีด้วยครับผมนี่คือรีเจนสาม สองสามหมื่นห้า เจ ดับเบิลยู ว้าวโอ้โหยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมชาวเกลือวันนี้พี่ขออนุญาตลาออกจากแก๊งชาวเกลือสักหนึ่งวันสักหนึ่งวันเท่านั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเกลือกันต่อครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม